เสื้อผ้าไหมแท้ทอมือคุณลูกค้าค่ะตัวนี้สวยพรีเมียมมากๆค่ะตัดนะคะออกแบบดีไซน์เป็นทรงคอจีนตั้งนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะแต่งเป็นกระดุมห่วงใส่ดีใส่สวยใส่สบายค่ะคุณลูกค้าค่ะเสื้อผ้าไหมแท้ทอมือเนื้ออัดแค่ผ้ากาวเยลลี่บางๆพอคุณลูกค้าค่ะเห็นไหมเนื้อผ้านุ่มเด้งมากๆคุณลูกค้าค่ะเป็นผ้านะคะที่อบนิ่มเรียบร้อยนะคะก่อนส่งตัดเนาะตัดออกมาได้สวยละมุนแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้จัดราคาพิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่ไซส์ S M นะคะคุณลูกค้าค่ะไซส์ S นะคะอก32 32 34 36ให้3ไซส์เลยละกันวันนี้คุณลูกค้าค่ะไซส์ S M L นะคะคุณลูกค้าจะไซส์32 34 36คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยสำหรับเสื้อทรงนี้นะคะคุณลูกค้าขางาน pattern เป็นงานผ้าไทยทรง crop เนาะความยาวแขนอยู่ที่ 8.5 นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ 18 นิ้วดังนั้นค่ะคุณลูกค้าสามารถเลือกรอบอกเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าใส่อกเท่าไหร่คะถ้าอก32 34 36แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยวันนี้นะคะจากปกติ 2,590 บาทลดพิเศษเหลือเพียงแค่ 2,390 บาทสำหรับคุณลูกค้านะคะไซส์ S M L นะคะคุณลูกค้าค่ะตามที่นุ่มแจ้งเลยเนาะคุณลูกค้าค่ะงานนะคะเป็นงานตัดเย็บพรีเมียมเลยคุณลูกค้าค่ะผ้าไหมแท้ทอมือจากกลุ่มนะคะปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะคะกลุ่มทอผ้านะคะของจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะสั่งนะคะสั่งซื้อไว้ไถ่วันทุกๆวันจันทร์รวมไปถึงคุณลูกค้าขาเดือนกรกฎาคมนี้เดือนกรกฎาคมนี้ต้องได้ใส่แน่นอนนะคะคุณลูกค้าขาทั้งเดือนกับสีเหลืองเลยคุณลูกค้าขาขอนะคะนี่เลยค่ะเปิดรับออเดอร์สำหรับคุณลูกค้าที่นะคะชื่นชอบสนใจงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยเข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังก่อนได้นะคะมีให้ดูให้ชมมากกว่า 7,300 รีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยมีให้ดูให้ชมหลากหลายคอลเลกชันหลากหลายแบบถ้าคุณลูกค้าเคยตัดแล้วแล้วใส่สวยใส่ดีหรือว่าคุณลูกค้าจะส่งแบบเสื้อเข้ามาให้ทางร้านเราก็ยินดีค่ะ 0890416008 คุณลูกค้าสามารถส่งแบบเสื้อนะคะคุณลูกค้าคะส่งแบบเสื้อมาให้ทางร้านเรา เป็นต้นแบบได้เลยคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวทางร้านจะแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้นะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าก็สามารถส่งเสื้อที่คุณลูกค้าใส่ได้ส่งเสื้อที่คุณลูกค้าใส่อยู่แล้วโอเคฉันใส่ตัวนี้แล้วสวยฉันใส่ตัวนี้แล้วแบบโอเคเข้ารูปเข้าทรงแล้วเราค่อยมาเลือกผ้ากับร้านแม่มะลิผ้าไทยหรือว่าคุณลูกค้าจะส่งผ้ามาด้วยก็ได้นะคะที่คุณลูกค้านะคะที่มีผ้าอยู่คุณลูกค้าชื่นชอบแบบ pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าก็สามารถส่งผ้ามาตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะคุณลูกค้านะไซส์ S M L นะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับเสื้อทรงนี้ค่ะทรงคอจีนตั้งกระดุมห่วงนะคะอก32 34 36ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะความยาวเสื้ออยู่ที่18นิ้วค่ะความยาวแขนอยู่ที่ 8.5 ค่ะคุณลูกค้าสนใจนะคะสั่งซื้อสั่งตัดก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยสำหรับเสื้อตัวนี้เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะจากปกติ 2,590 บาทวันนี้จัดให้3ไซส์พิเศษคุณลูกค้าค่ะอก32 34 36ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวนุ่มนะคะตัดให้นะขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะพี่ ผ้าไหมแท้ทอมือ2ตะกอผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าขาสีเหลืองดอกคูณสีเหลืองดอกคูณสวยๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะคุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากๆเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากๆคุณลูกค้าขาเป็นสีเหลืองที่แบบว่าใส่แล้วแบบว่าดูแบบว่ามีออร่ามากๆคุณลูกค้าขาแบบว่ามันสดใสใช่ไหมคะคุณลูกค้าขานะคะมีความสว่างแล้วก็สดใสมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะเลือกชมเลือกช็อปได้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้ 1,500 บาทผืนนี้ 1,500 บาทคุณลูกค้าขาขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรเลยค่ะขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรคุณลูกค้าขาความยาวอยู่ที่2เมตรค่ะความยาวอยู่ที่2เมตรคุณลูกค้าขาไหมแท้ไหมบ้านไหมทอมือคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะสามารถเลือกชมเลือกช็อปได้เลยคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายนะคุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมแท้ทอมือ2ตะกอใส่สบายไม่ร้อนค่ะคุณลูกค้าขาตอบโจทย์นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่อยากนะคะนำผ้านะไปตัดเสื้อนำผ้าไปตัดชุดนำผ้าไปตัดผ้าถุงค่ะแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าขาทำให้เนื้อผ้าเนี่ยมีความนุ่มบางเบาแล้วก็ใส่สบายมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจบอกว่ารับผืนนี้บอกว่ารับนะคะผ้าไหมแท้ทอมือสีเหลืองดอกคูณสีเหลืองดอกคูณสวยๆสดใสมากๆคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ 0890416008 คุณลูกค้าขาหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะคุณลูกค้านะงานผ้าไทยผ้าทอผ้าไหมสวยๆคุณลูกค้าขาไหมแท้ไหมบ้านไหมทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นเรามีหลากหลายเฉดสีมากๆนะคะให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะคุณลูกค้านะสแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูได้เลยคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะคุณลูกค้านะกดติดตามกด Subscribe แล้วอย่าลืมทางร้านนะคะมีสิทธิพิเศษเพิ่มเติมคุณลูกค้าค่ะจัดส่งฟรีค่ะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะคุณลูกค้าค่ะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยจ้า